ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้ก็มาคุยกันถึงเขีเขางสวรรค์ชั้นดาวดิงความจริงการบันทึกวันนี้เป็นการบันทึกวันที่20ธันวาคม2,531 เน่องารายการที่พูดเป็นรายการของวันที่2 8ธันวาคมขอโทษเป็นรายการของวันที่18ธันวาคม2501สเภาพนิมิตที่เห็นเห็นเมื่อวันที่18ธันวาคมก็ปรากฏขอทบทวนนิดหนึ่งว่ามีนางฟ้ากลุ่มหนึ่งที่นิมิตอาตจะมานิมิตไป ว่าไปสำนักของท่านปัญญาสิกขาเทพบทุตรไปตมคำตามคำแนะนำของท่านนายบัญชีใหญ่เมืองนรกซึ่งเล่มบอกว่าพระที่สวยที่ตายมาแล้วไม่มีในบัญชีนรกถ้าต้องการอยากจะทราบจริงๆว่าอยู่ที่ไหนให้ไปถามปัญญาสิกขาเทพบทุตร ซึ่งเป็นเลขานุก,การทละนายบัญชีของสวรรค์ชั้นดาวดึงตามนิมิตนั้นพอพูดจบภาพก็ลอยปุ๊บเดี๋ยวมันก็ถึงในเมื่อถึงแล้วก็ถามท่านในปัญจสีขาที่ประบุว่าเวลานี้คนชื่อสวัยที่เป็นพระตายมาเมื่อวันที่12บธันวาคม2531 มีในบ,บัญชีสวรรค์ไหมท่านก็ชี้ให้ดูเทพบุตรองหนึ่งว่าคนที่สวัยคือเทพบุตรอง์นี้ตามนิมิตเป็นอย่าง,งนีบบ้ในบรรดาท่านพระธบริษัทคําว่านิมิตเป็นภาพที่ปรายกนในขณะที่จิตเป็นสมาธิเป็นภาพที่ไม่สามารถจะบังคับได้ ในเมื่อบังคับไม่ได้ก็ต้องปล่อยไปตามสภาพนิมิตจะเป็นยังไงก็ว่าตามนิมิตจะผิดหรือจะถูกก็เป็นเรื่องของนิมิต <c oughs> ต่อมาก็มาพบนางฟ้าชุดหนึ่งไปคนด้วยกันเธอมีรูปร่างหน้าตาสัสวยแต่ด้ว่านางฟ้าแปาคนนี้มีลักษณะแปลกจุดหนึ่งนั่นคือเบื้องหลังออกไป มีภาพนางยักษินีตัวใหญ่มาก <c oughs> ลอยเบื้องหลังเพียงได้ถามท่านปัญจสิกขาที่ประวทว่าบนสวรรค์ชั้นดาวดึงตามที่เคยมาแล้วไม่ปรากฏภาพอย่างนี้อยากจะถามว่าภาพประเภทนี้มีบนสวรรค์ชั้นดาวดึงเป็นประจำหรือ ท่านปัญจสิกขาที่ประวุก็บอกว่าไม่มีเป็นประจำและไม่เคยมีมาก่อน <c oughs> ภาพอย่างนี้ที่ปรากฏก็ปรากฏเฉพาะเมื่อท่านขึ้นมาแล้วก็หญิงพวกนี้มานั่งภาพเกิดข้างหลังนี่แสแดงว่าหญิงไปคนนี้เวลานี้เป็นนางฟ้าคือเป็นนางฟ้าของชั้นดาวดึงบ้างเป็นนางฟ้าของชั้นยามาบ้าง แต่ว่าทุกคนมีบาปอยู่เบื้องหลังนั่นก็หมายความว่าในระยะต้นทำบุญบ้างทำบาปบ้างบาปก็มีกำลังดีพอสมควรแต่ถ้าว่าเวลาใกล้จะตายทำบุญจิตยอมรับนับถือสิ่งที่เป็นกุศลในขณะจะตายบุญก็พามาสวรรค์ก่อน ฉะนั้นภาพที่ประฏกด้นนี้จึงแสดงออกว่าเขาบอกว่าหญิงทั้งแปดคนนี้ยังมีบาปคอยอยู่เบื้องหลังถ้าจติจากนางฟ้ามาไรไม่บำเพ็ญกุศลต่อบาปก็จะดึงลงอบายภูมิทันทีนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทฟังแล้วก็คิดไว้ด้วยรวบรวมกำลังใจไว้เพื่อความดี วันนี้ก็อยากขอคุยรายการเขาววาที่18ธันวาคมต่อไปอยังเหลืออยู่ในขณะที่คุยกับนาง,นางฟ้าปูทะเลเสร็จก็มีนางฟ้าคนที่สองเลื่อนเข้ามานางฟ้าปูทะเลถอยออกไปเธอมองหน้าแล้วก็ยิ้มคนนี้มองหน้าแล้วก็ยิ้มเหมือนกัน <c oughs> ถามเธอว่าเคยเคยรู้จักฉันหรือเธอก็ตอบง่ายๆว่าตัวต่อตัวไม่เคยรู้จักกันนั่นก็หมายความว่าในสมัยที่มีชีวิตยอยู่ไม่เคยรู้จักกันแต่ถ้าว่าเคยเห็นภาพถ่ายตามหนังสือพิมพ์บ้างเคยดูโทรทัศน์พบที่เทศโทรทัศน์บ้างจำได้ แล้วก็ได้ยินชื่อเสียงอยู่เสมอคนก็พูดให้ฟังแต่เวลาที่จะไปหาจะไปคุยด้วยไม่มีเพราะมีธุระมากถามเธอว่าเวลานี้เธอเป็นนางฟ้าข้อสวรรค์ชั้นไหนเธอก็ตอบว่าเป็นนางฟ้าข้สวรรค์ชั้นดาวดึงก็ถามเธอว่าวิมานของเธอสวยไหม เธอก็ตอบว่าวิมานสวยสวยกว่าบ้านที่เป็นบ้านที่เมืองมนุษย์มากถามว่าบ้านที่เมืองมนุษย์ของเธอเป็นบ้านไม้หรือบ้านตึกเธอก็ตอบว่าตอนแรกๆเดิมทีเดียวเป็นบ้านไม้ให้หลังเป็นบ้านตึกตึกสร้างเองไม่ได้เช่าเขาแต่ว่าเป็นตึกย่อมๆสามห้องนอน พออยู่กระหว่างพ่อแม่และลูกเมื่อถามว่าเธอมีอาชีพอะไรเธอก็ตอบว่าเดิมทีเดียวเป็นคนทําปลาขนปลาจากเรือตังเกลืมบอกบรรดาท่านพุทธบริษัทไปว่าเรื่องนี้ให้ชื่อว่านางฟ้าปลาโทู จำให้ดีนะมันคนที่แล้วเป็นนางฟ้าปูทะเลคนนี้เป็นนางฟ้าปลาทูเธอก็บอกว่าตามปกติเธอเป็นลูกจ้างเขาขนปลาจากเรือตังเกแล้วก็แยกส่วนของปลาปลาที่เธอสนใจมากที่สุดก็คือปาลาทูเพราะเรือตังเกจะได้ปลาทูมามาก ถ้าวันไหนได้ปลาทูมามากเจ้าของทำการค้าเขาก็แบ่งให้มากวันไหนได้น้อยเขาก็แบ่งให้น้อยแต่ค่าจ้างแรงวันได้งานจะมีอยู่สาหรับปลานี่ก็แจกให้คนงานเพื่อไปกินที่บ้านตามสมควรเธอก็บอกว่าชีวิตของเธอนอกจากค่าแรงงาน ก็ได้สายปลาทูและปลาทะเลบางส่วนช่วยให้ทรงชีวิตได้นอกจากจะรับจ้างเขาแล้วไม่ได้ปลามาต่อมาก็มาดำานิว่าบรรดาลูกจ้างทั้งหลายมีเงินน้อยแต่ละวันนายจ้างก็เลี้ยงแต่ว่าอาหารบางส่วนอาจจะไม่เป็นที่พอใจของลูกจ้าง พอกินซ้ำๆทักจากก็มีการซื้อพิเศษกินกันในตอนบ่ายนอกเวลาที่เขาเลี้ยงเธอพยายามทำข้าวแกงและหารบางส่วนสิ่งใดที่คนงานชอบก็ทำสิ่งนั้นทำแล้วให้ลูกสาวหาบไปขายเธอทำงานลักจักจ้างลูกสาวอยู่บ้านหาบเอาไปขายกระดวมความา การขายขายอาหารหาบนี่เป็นปัจจัยให้เกิดความสุขมากเป็นปัจจัยให้ก่อฐานะได้ดีวิธีขายของเธอคนหนึ่งตักข้าวให้มาก <c oughs> สองแกงเลือกับให้สมคนแก่ข้าวและก็รายการที่สามหนึ่งจานราคาถูกกว่าที่อื่นหนึ่งบาท ข้าวของเธอก็ร้อนเสมอทวงข้าวใส่หม้อไปแต่ว่าทำซึ้งไว้นึ่งนึ่งข้าวให้ร้อนแกงก็ทำเตานึ่งเนึ่งให้ร้อนทำอย่างนี้เป็นทุกที่ที่ถูกใจของคนกินมากต่อมาเมื่อฝีมือเป็นที่ชอบใจของคนในโรงงานก็เคย้ายงานออกไปตอนเช้าตรู่ ก็จ้างคนสองสามคน <c oughs> มาช่วยหาบและช่วยตักเอาไปขายที่ท่าเรือเขาเรือเข้ามาจอดเริ่มมีมาจอดคนขึ้นลงมากตอนเช้าโตคนหิวเธอไปขายที่นั่นก็ทำแบบนั้นขายราคาถูกหนึ่งบาทและข้าวก็มากแกงก็มากคนก็ชอบใจ เป็นนว่าเป็นเหตุให้เธอได้สตางมากกําไรน้อยก็จริงแต่คนคนจองมากถ้าเธอยังไม่ไปส่วนใหญ่เขาจะไปซื้อคนอื่นกินจึงกว่าว่าเทาวันไหนสายแล้วเธอไม่ไปจริงๆเขาจึงจะซื้อคนอื่นกินการค้าแบบนี้เป็นเหตุให้เธอเกิดความร่ำรวยเนี่ยก็ถามเธอว่าการขายแบบนั้นมันได้กำไรหรือ ไม่ขาดทุนหรือเธอก็บอกว่ากำไรจริงๆเกือบห้เกือบห้สิบเปอร์เซ็นต์เจนน่ว่าการขายข้าวแกงกําไรมากแต่เธอก็บอกว่าเธอไม่ได้เสียค่าเช่าที่ไม่ได้เสียค่าเช่าห้องเป็นบ้านของตนเองก็มีกําไรตอนนี้ด้วยคนงานส่วนใหญ่ก็เป็นลกูกจ้างคนงานเขาเพิ่มสามคน ตอนเช้าขายที่ท่าเรือตอนบ่ายๆละตอนหลังจากเที่ยงจากเที่ยงไปแล้วก็ขายตามโรงงานแยกกันขายเป็นเหตุนั้นได้สตังคมากก็ถามเธอว่าเธอมาในกลุ่มของภาพนางยักษินีติดตามมาเธอมีบาปอะไรหรือเธอก็ตอบว่าถ้าถามถึงบาปจริงๆแล้วก็มีหลายอย่าง อย่างการฆ่าสัตว์ก็เคยฆ่าปลาก็เคยฆ่ามดก็เคยฆ่ายุงก็เคยฆ่าฆ่าหลายอย่างแล้วฆ่าไม่หนักนักแต่ถึงงั้นก็บาปสิ่งที่มีความสำคัญที่สุดติดตามมาก็คือว่าจิตใจพอใจในปลาพอใจในปลาที่เจ้านายเขาได้มาจากเรือตังเก วันไหนถ้าเรือตงเกีนํนำปลามามากวันนั้นก็ดีใจวันไหนได้ปลามานน้อยก็ดีใจน้อยหน่อยก็ใจเสียไปนิดหนึ่งที่ดีใจมากเสียใจก็เพราะว่าถ้าวันไหนเขาได้ปลามากได้แบ่งมากวันไหนได้ปลาน้อยเขาเขาแจกให้น้อยการที่เขาแจกปลาให้ไม่ต้องมีการลงทุนในการซื้อปลา ก็ถามเธอว่าการดีใจกับการไม่ดีใจเนื่อมจเขาได้ปลามากปลาน้อยก็ไม่น่าจะเป็นบาปเธอก็ตอบว่ามันต้องบาปเพราะยินดีในการหามาได้ของเขานั่นคือหาล่าชีวิตของปลามาก็ถามว่ายินดีเฉยๆมันจะบาปได้ยังไงเธอก็แสนฉลาดพอถามเธอแล้วเธอก็ยิ้ม เธก็ตอบว่าเป็นคุณเจ้าคงจะลืมไปว่าคนใดที่เขาทำบุญคนที่ไม่มีทรัพย์จะทำบุญโมทนาย่อมได้อานิสงส์พิเศษคือพลอยได้บุญกับเขาด้วยถ้าจะของบุญเป็นเทวดาได้คนนั้นก็เป็นเทวดาได้จะของบุญเป็นนางฟ้าได้คนนั้นก็เป็นนางฟ้าได้ ถ้าจะของบุญคนหน้าบุญเป็นพระอรหันต์ได้คนนั้นก็เป็นพระอรหันต์ได้ตัวอย่างท่านข้าวดีเจ้านายคุณพระอนุรุตในที่สุดลูกจ้างซึ่งถวายทานกับพระบจีพุทธเจ้าเจ้จาเจ้านายโมทนาในชาติสุดท้ายพระอนุรุตได้เป็นพระอรหันต์ เจ้านายที่เกิดมาเป็นลูกของเพื่อนก็เป็นพระหันด้วยอย่างนี้เพราะอาศัยปัตตาโนโมธนาใหม่ก็สำหรับฉันนี่โมธนากับเจ้านายเขาทุกวันยินดีทุกวันยินร้ายทุกวันยินร้ายก็ไม่ร้ายมากยินร้ายแต่เพียงว่าได้น้อยไปหน่อยวันนี้ได้ปลาไม่ถึงถังวันนี้ได้ปลาหนึ่งถังที่ก็แบ่งให้ ท่านได้พมากจริงๆเขาให้ถึงถังความจริงเงินเดือนก็ได้อาหารเขาก็เลี้ยงแถมก็ได้ปลาปเป็นพิเศษก็ดีใจ <c oughs> ใอ้ตัวดีใจในการทําบาปของเขาก็เลยพลอยมีบาปด้วยมันดีใจทุกวัน <c oughs> <c oughs> รวมความบะโมทนากับเขาทุกวันบาปมันก็สั่งสมตัวเองแล้วบาปอย่างอื่นก็มีฉะนั้นบาปยังติดตามมา ก็ถามเธอว่านอกเมื่อบาปมีอย่างนี้แล้วอยากจะทราบว่า้าสมัยที่มีชีวิตเป็นคนอยู่เธอทําบุญอะไรไว้เธอก็ตอบว่าเรื่องบุญนี่มีเวลาทํายากก็มีโอกาสบ้างบางทีพระมาบิณาบาตในตลาดบางครั้งก็ได้ใส่บาตรบางครั้งก็ไม่ได้ใส่บาตร การใส่บาตรก็ใส่บาตรเป็นธรรมเนียมมากกว่าเห็นเพื่อนเขาใส่ก็ใส่ที่จะมีความเลื่อมใสจริงๆก็ยากเรียกว่าใส่ตามประเพณีตามเพื่อนเขาเมื่อเพื่อนเขาใส่เราไม่ใส่บาตรเพื่อนเขาก็ว่าก็ใส่มาอย่างนั้นแต่ไม่ได้ใส่ทุกวัน ถามเธอว่ามีเวลาฟังเทศไหมเทศก็ตอบว่าไม่มีเวลาฟังเทศเวลาไม่ว่างขอดูภาพเดิมภ <c oughs> าพที่เป็นมนุษย์คุยกันในฐานะที่เป็นนางฟ้าเธอมันสวยมากไปดูภาพเดิมของเธอก็เป็นหญิงที่มีอายุมากตายเวลาอายุประมันจะหกสิบปีเศษเศษนิดต่อย ตาผิวขาวร่างใหญ่ทักษณะแบน <c oughs> <c oughs> ดูลีลาแล้วก็เป็นลูกจีนลูกจีนชัดๆถามเธอว่าเธอเป็นตึงหนังเกีย้ยแล้วคุณน,น,นั่งเล่นตึงหนังเกีย้ยเขาเขาแปลว่าอะไรก็ไม่รู้ถามว่าเธอเป็นลูกครึ่งพ่อแม่เป็นไทยพ่อเป็นเจ็กแม่เป็นไทยแล้วพ่อเป็นเจ็กแม่เป็นเจ๊ก เธอก็ตอบว่าทั้งสองเจ๊กคือพ่อเป็นเจ๊กแล้วก็แม่เป็นจีนีน่นก็หมายความว่าพ่อเป็นเจ๊กคือผู้ชายเขาเรียกว่าเจ๊กถ้าผู้หญิงเขาเรียกว่าจีน <c oughs> เธอก็พูดมีตลกตลกตลกัวสิ่คนนางฟ้าคนนี้ใจดีพูดได้ยิ้มตลอดเวลานี่ดูทั้งภาพเดิมของเธอนะก็ถามว่าการที่เธอมาเกิดเป็นนางฟ้าเพราะสายบุญอะไรสําคัญมาก ที่จะเป็นเทวดานางฟ้าแล้วเทวดาบนสวรรค์ชัานเดาถึงได้มันยากเธอก็ตอบว่าปุญสําคัญมีอยู่สองอย่างนั่นคือถวายสังฆทานเป็นปกติแต่คำว่าปกติไม่ได้ทำทุกวันและปริการใีสองมีพระองค์หนึ่งท่านแนะนำให้นึกถึงท่านก็เลยสงสยัย ว่าท่านแนะนำให้นึกถึงท่านในลักษณะไหนถามต่อไปว่าขณะที่ไปหาพระเนี่ยในระยะที่พระอนึกถึงท่านเป็นระยะความเป็นสาวหรือเป็นวัยกลางคนหรือค่อนข้างแก่เต่ก็ตอบว่าในขณะที่ไปหาพระนี่อายุค่อนข้างแก่ตอนนี้ขายไม่ออกแล้ว <c oughs> ไม่มีใครต้องการถ้าจยกขาย แถมเงินให้เขาด้วยก็ไม่ขให้เขาเอาเพราะแกเนี่ถามว่าพระให้ให้นึกถึงท่านทําไมละ่ะในเมื่อเธอไม่ใช่คนสาวแลี่พระท่านคงไม่อยากจะแต่งงานด้วยเธอก็ยิ้มเธอถามว่าพระแต่งงานได้หรือก็ตอบว่าตามปกติของพระไปในง,งานแต่งงานได้ คนเขาแต่งงานกันเขา,าเชิญพระไปในงานแต่งงานแต่ว่าพระมาด้เป็นเจ้าบ่าวเธ่ก็ตอบว่าการที่ท่านนั่นนึกถึงแลมันเป็นอย่างนี้จะเล่าเบาิให้ฟังแล้วบอกว่าต่อมาระยะที่เป็นคนแก่เวลาออกจากงานจัดปลาจัดให้ลูกไปทําแทนโตเธอก็มาจาัดก,การควบคุมขายข้าวแกงหาบ ไม่ยอมตั้งร้านเพราะตั้งร้านมันต้องเสียภาษีมันต้องยุ่งยากมากต้องรอคนมาซื้อตอนนี้เธอก็จัดการเป็นเสตที่ไหนบ้างที่เราจะ,ะไขายเป็นประจำเวลาตอนเชา้าตอนสายตอนบ่ายตอนเย็นที่นั่นก็หาที่ตั้งเตาตั้งเตาสำหรับอุ่นเป็นซึ่งสองซึ่งอุ่นข้าวเวลาอุ่นก็อุ่นสองทางให้มันร้อน ตักซึ่งนี้เกือบจะหมดก็ข้าวใส่นึกว่าตักซึ่งนี้ขายข้าวร้อนเสมอแกงก็ร้อนเสมอแล้วตั้งหมอ้อหม้อน,น้ำลูกใหญ่ๆหญ่ไว้สองสองเตาให้น้ำเดือดจานที่จะใส่ข้าวก่อนที่จะใส่อาหารให้แก่คนรับประทานต้มซะก่อนอยู่ในน้ำเดือด หยิบออกมาจากน้ำเดือบจ็สั่งอาหารใส่อาหารให้เขาเขาก็ไว้วางใจถามว่าตอนหลังนี่ลดราคาหนึ่งบาทหรือเปล่าเ็าบรกการลดราคาหนึ่งบาททําได้ระยะแรกเแต่ตอนก,นกลางงตอนหลังนี่เกิดอารมณ์ริษยาจากคนอื่นเขาหาหักหน้าเขาเกือบจะมีเรื่องหลายครั้งเลยไม่ลดหนึ่งบาทขายราคาเท่าเขา แต่ว่าข้าวมากกว่าเขาอีกประมาณห้เปร์เซ็นต์แกงก็ท่วมข้าวเรียกว่าโชคต้องทดลองก่อนข้าวขนาดนี้ใช้แกงขนาดนี้พอไหมจานลงไปเห็นพอดีลองกินดูก่อนถ้าเท่านี้พอก็จัดอาสน์นั้นระดับนั้นการทำแบบนี้บบเป็นเหตุให้เธอฐานะดีขึ้นมีคนมัดประจำมาก ในระยะนัน้กนกน็ในเป็นขนาดที่มีเรื่องวุ่นวายมากๆมีคนเขาแกล้งแกล้งเข้าหาหักหน้าเขาก็พยายามหาหมอดูหมอดูมีที่ไหนไปที่นั่นถ้าหมอดูเป็นพระโดยมากนิยมหมอดูที่เป็นพระเพราะราคาไม่แพงจะให้เท่าไรแท่งก็ไหวไม่ว่าจะไม่ถวายเลยที่ไม่ว่า ก็เลยนิยมไปหาหมอดูทุกอาทิตย์ <c oughs> อาทิตย์หนึ่งไปหาหมอดูครั้งหนึ่งการไปหาหมอดูครั้งหนึ่งก็มีบินโตไปเถาหนึ่งก็มีข้าวไปหม้อย่อมย <c oughs> ่อมเพาะหนึ่งหมอ้อเอาแกงกับเพะะื่ขนมใส่บินโตแล้วก็มีหม้อเขียวใส่ข้าวไป ไปถวายพระเวลาเพีนพระทันชันหลายองค์เวลานั้นก็ไม่ทราบว่าเป็นสังฆทานแต่จริงๆแล้วเวลาตายได้อานิสงส์เขาบอกว่านี่เป็นอานิสงสังฆทานก็ถามเธอว่าอานิสงส์ใหญ่จริงๆที่เธอได้คืออานิสงสังฆทานอย่างเดียวหรือเห็นว่าภาพภาพพีนเป็นนางฟ้าเธอบองใสยมากเธอก็บอกว่าไม่ไมใช่มีภาพกรรมฐานด้วย คือทำสมาธินึกถึงพระก็เลยถามว่าเธอปฏิบัติตามคณาจารย์ไหนเธอก็บอกว่าไม่มีคณาจารย์เป็นที่เวียงว,ว่ามีพระองค์หนึ่งท่านดูมั่นมากท่านดูทางไหนเขาว่าดูทางในใช้สมาธิดูเวลาถามท่านในกระหลับตานิดหนึ่งแนละ้วท่านก็ตอบท่านตอบมาทีไรถูกทุกที ต่อมาท่านก็นสั่งว่าโยมเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเพื่อความสะดวกโยมมหาตมาทุกอาทิตย์แล้วก็ขอมาถวายพระทุกอาทิตย์อาตมาก็ขอโมทนาด้วยดีมาก <c oughs> แต่ว่าถ้ามีอะไรขัดข้องเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเพื่อเป็นการช่วยหือได้ง่ายอาตมาใช้วิธีดูทางใจโยมก็รับทางใจ ตอนนี้ไปถ้าเวลาโยมบูชาพระให้นึกถึงภาพอัตมาสักคราวละสองนาทีก็พอแทบเพียงเท่านี้การดูการพยากรณ์กับการช่วยเหลือจะเป็นได้ดูง่ายเพราะใจตรงกันเธอก็หวังได้การแค่ให้พยากร์ให้แม่นนึกถึงพระองค์นั้นเป็นปกติท่านสั่งไว้หลังจากบูชาพระแล้วนึกถึงท่านสองนาทีมันก็ไม่เป็นอย่างนั้น มันนึกทั้งวันเท่าว่างอยู่ก็นึกถึงหน้าพระองค์นี้และขนาดพระองค์นี้แต่ว่าไม่ใช่นึกในด้านกามารมณ์นึกในยมในความแม่นในการดูของท่านและใจก็ดีหัวเราะต่อกระซิบสเสมอไปก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเธอบอกว่าอาศัยกําลังใจที่นึกถึงพระนึกถึงแบบเบาๆเมื่อนั่งขัดสมาธิเขากับเขาแต่มัานึกถึงได้ทั้งวัน ทุกวันก็มีเรื่องอะไรปั๊บก็บันทึกเราจะไปถามพระอย่างนี้จิตก็นึกถึงพระเมามีเรื่องอะไรขึ้นมานิกก็เราจะไปถามพระท่านเป็นที่คือศึกษาในดีเรื่องการค้าการขายการติดต่อการงานติดต่อกับคนท่านบอกได้ถูกต้องหมดตอนนี้จ,จิตเป็นสมาธิในสังขารนงติกรรมฐานแบบไม่รู้ตัว แต่ก็บอกว่าจะถือว่าเป็นชาญหนักก็ไม่ได้กำลังใจเพียงแค่อุปจารสมาธิตายจากความเป็นคนก็เป็นนางฟ้าในบนสวรรค์ชั้นเดวถึงสถิิวโลกมีวิมานแก้วสามรายการเป็นที่อาศัยเป็นนางฟ้ามีนางฟ้าห้าพันคนเป็นบริวารวิมานสวยมากสว่างมาก ก็ถามเธอว่าอยากจะดูวิมานของเธอดูได้ไหมเธอก็ตอบว่าได้เธอก็ให้ให้วิมานลอยเข้ามากใกล้ๆพอวิมานลอ,อลอยเข้ามาลอยเข้ามาใกล้ๆก็เห็นว่าไอหม้อเขียวที่ใส่ข้าวเป็นโตของเธอมันแขวนรอบวิมานหมดแต่หม้อเขียวไม่ใช่เขียวเป็นหม้อทองคาประดับเพชรแพร,พรวเป็นยับ อิณโตก็เป็นโตปินโตทองคำประดับเพชรเพราะถวายสังฆทานอาทิตย์ละครั้งไม่เจอเรื่องเล็กก็ถามเธอว่าเธอถาวายสังฆทานกี่ครั้งทำไมมากขนาดนี้เธอตอบว่าปริมาณของของ,ของที่แขวนนี่มากกว่าเวลาถาวายสังฆทานจึงนิ่ถามเธอว่าในเมื่อเธอถาวายไม่มากเท่านี้ทําไมของแขวนมากอย่างน,นี้ก็เป็นการหลอกลวงน่ะสิเธอ,อก็ตอบว่าไม่ใช่ ให้ดูเรื่องราวข,ของราชาเทวทิิดาราชาเทวิติดานะั้นเธอจะไหวเข้าเข้าพระพราราสบกเพียงขันเดียวและครั้งเดียวเขาตอบแล้วก็ตายทันทีจายตายจากความเป็นคนไะเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสถิวโลกมีวิมานทองคําเป็นที่อยู่มีนางฟ้าหนึ่งพันเป็นบริวาร ละรอบรอบวิมานของเธอมีขันทองคําเต็มไปได้เขาต่อทองคํารอบวิมายก็นั้นรัชชาเทวดาด้เธอถวายครั้งเดียวในชีวิตก็ฉันตอนแก่ยุประมาณ50ปีอย่างนี้ทำสังฆทานทุกอาทิตย์เดือนหนึ่งก็สี่อาทิตย์บ้างห้าอาทิตย์บ้างกรวมความว่าถ้าอย่างน้อยฉันก็ถวายสังฆทานเดือนละสี่ครั้ง แต่ความจริงไม่รู้เรื่องเลยว่าสังฆทานคิดแต่เพียงว่าพระท่านเป็นหมอดูเราไปให้ท่านดูค่าจ้างก็ไม่มีท่านก็ไม่เรียกไม่ร้องอะไรทั้งหมดแม้แต่กาแฟหนึ่งถ้วยถึงก็ไม่เรียกพระองค์นี้ไม่เคยรบก,กวนเลยเห็นหน้าไปก็ยิ้มแย้มแจ่มใสคิดว่าท่านดีก็เลยตั้งใจถวายทาหารกับท่านและท่านก็ไม่ฉันองค์เดียวท่านฉันรวมกันห้าองค์บ้างเจ็ดองค์บ้าง บางทีก็ถึงสิบองค์พระที่มาให้ดูเ ja, การถวายอย่างนี้เป็นสังฆทานไปในตัวจที่เมีทนิสองอย่างนี้อรบันดาญ,ญาโจมพุทธบริษัททั้งหลายเ <_ d ancing> วลาที่ตั้งไว้ไม่ถึงนาทีนะักก็ขอลาก่เพราะความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์คนคนจงม,มีแดบรรดาธรรมุทธศาสนิกชนผู้รับฟังแล้วทุอ่านทุกทตั้นสวัสสวัสดี